ดราม่ารองเท้าแตะลามหนักดารายังมาร่วมด่ากำลังลุกลามอย่างหนักหลังจากที่ช่อง YouTube แม็ก อชิระ เจ้าของช่อง Maxed out style ได้ออกมาบอกว่ายุคนี้แล้วอย่าใส่รองเท้าแตะอย่าคิดแต่ความสบายของตัวเองคิดถึงความสบายตาของคนอื่นด้วยมองลงมาเห็นเล็บเท้าดำและพูดแนวตลกที่ไม่ตลกว่าใส่ไปเลยครับอย่าให้เจอผมนะเพราะผมจะใส่จอแดนแล้วเข้าไปถีบหน้าโดยล่าสุด 12 เมษายน 64 เหมือนเรื่องนี้จะไม่หยุดเพียงแค่นี้เมื่อดาราหลายคนได้เข้ามาร่วมวงแจมด่าหนุ่มคนนี้ด้วยอาทิเช่น UrboyTJ ที่เข้าไปคอมเมนต์ในช่อง YouTube ของแม็ก อชิระและบอกว่าอย่าให้กูเจอมึงนะระวังโดนเตะหน้าจริงๆพร้อมกับโพสต์ภาพใน IG Story เป็นภาพที่ UrboyTJ ใส่รองเท้าแตะ Air Max นอกจากนี้เจชนาทิพย์นักฟุตบอลทีมชาติไทยยังมีการคอมเมนต์แซวในเพจเพจหนึ่งว่าผมจะโดนถีบหน้าปะครับสื่อถึงคำพูดของแม็กที่บอกไปว่าใส่ไปเลยครับอย่าให้ผมเจอนะเพราะผมจะใส่จอแดนแล้วเข้าไปถีบหน้าโดยทางด้านหนุ่มกรรชัยยังได้พูดถึงข่าวนี้ในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์และบอกถึงกรณีที่แม็กบอกว่าจะไปถีบหน้าว่าแม็กพูดเหมือนเขาไม่มีเท้านะน้องอาจจะมองว่าน้องคิดน้อยแต่ถ้าถามผมผมว่าน้องไม่ได้คิดเลยนอกจากนี้บนทวิตเตอร์ยังมีการดันแท็ก save รองเท้าแตะและโพสต์ภาพดาราหลายคนที่ใส่รองเท้าแตะออกมาแล้วดูดีรวมทั้งมีการขุดคุยเรื่องแม็กครั้งหนึ่งที่เคยทำคลิปสอนแต่งตัวออกมาแต่ปรากฏว่าใส่เสื้อวงเมทัลลิก้าของปลอมบอกว่าแค่200 บาทซึ่งราคานี้หากเป็นของจริงหาซื้อไม่ได้แน่นอนและยังมีเพจดังต่างๆนำไปโพสต์อีกมากมายอาทิอีเจี๊ยบเลียบด่วนได้ระบุว่ารองเท้าแตะของกูใส่ที่ตีนกูแท้ๆแต่เสือกไปหนักที่หัวมึงได้ยังไงวะกูงงมากไม่เว้นแต่เพจของพระมหาไพรวันก็ได้นำเรื่องนี้ไปโพสต์เช่นกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ